เคค่ะ
ตก <chuckles>
น้องฟรีนไข้นิดหน่อย ฮะ
โอเคพร้อมนะคะสามสองหนึ่งค่ะยินดีกับทั้งคู่นะคะถือว่าเป็นอีกปี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
หนึ่ง
ใช่
มากๆเลยค่ะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ
back to back ใช่ไหมคะ
อืม
<chuckles> ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณ
แฟนคลับ
Nine Entertain ด้วยค่ะ
อืม รางวัลนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นมหาชนความเป็นหนึ่งในใจแฟนๆเลยไหมคะสำหรับทั้งคู่เอง
อืม
หนูว่าทุกคนก็ลุ้นลุ้นไปด้วยกั่นมากๆว่าแบบว่าปี
ใช
อืม
นี้จะได้หรือเปล่า
อื ม
เพราะว่าเพราะว่าทุกคนที่มีชื่อเข้าชิงก็คือทุกคนเก่งมากแล้วก็
เก่งหมดเลยค่ะ
อืม
เราแบบ appreciate กับรางวัลมากๆเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เก่งมากค่ะที่แบบ
อื ม
ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ได้จนถึงทุกวันนี้จริงๆค่ะที่ที่ทำทำผลงานแล้วก็
อืม
อยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะแฟนคลับ
เพราะแฟนคลับใช่ค่ะ
เลยจริงๆค่ะ
ก่อนหน้านี้มีแอบคาดหวังไหมคะว่ารางวัลนี้จะตกเป็นของเราไหม
อ๋อไม่ค่ะ
โอ้ไม่ไม่ค่ะใช่
อ๋อทั้งสองเลย
<laughs> ไม่
ไม่คิดว่าปีนี้ปีนี้จะได้ค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยด้วย
แต่ว่าความรักใช่ไหมคะทำให้มาถึงจุดนี้
ใช่ค่ะ ใช่
เห็นว่า มีสุนทรพจน์เล็กๆใช่ไหมคะที่ did it อะไรสักอย่าง
อ๋
อ๋อ
หนึ่งอา
อ
กำลังจะถามว่าสุนทรภ
อา
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เออ
เออเอาอีก
ลองทำอีกครั้งหนึ่งใส่กล้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม We did it baby
We did it baby
อาปีก่อนก็เหมือนว่ามีคำนี้ด้วยเหมือนกัน
<laughs>
เธอเริ่มพูดอันนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะ
อันนี้เอ่อเกิดขึ้นที่
ก็ประงานประกาศรางวัลเหมือนกัน
ใช่ใช่
อื
ใช่
ค่ะแล้วแบบว่ามันเหมือนในในหัวใจมันใจฟูมากจนพูดอะไรออกมาก็ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะใช่คือเราอยู่กันแบบครอบครัวมากๆก็เลยแบบว่าอยากอยากเรียกทุกคนแบบนี้
ม อืม อืม ค่ะ อืมสำหรับรางวัลนี้มันจะมีผลต่อเราในอนาคตในอาชีพการงานนี้ยังไงบ้างคะสำหรับทั้งสองคน
โหหนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเรารู้สึกว่าก็อย่างที่หนูบอกว่าเราอ่ะผลิตผลงานหรือว่าตั้งใจสร้างผลงานสร้าง character ตัวละครหรือว่าทุ่มเทกับ
อืม
กับการเอาชีวิตอ่ะไปทำงานมากๆเลยค่ะพี่แล้วรู้สึกว่าถ้าแฟนๆได้มีความสุขแล้วก็ได้เสพผลงานดีๆจากพวกเราทั้งคู่ฟรีน-เบคกี้แล้วมันทำให้เขาแบบ happy กับสิ่งเนี้ยแล้ว
อืม
อืม
มันทำให้เราอยากทำงานทุกวันจริงๆแล้วก็อยากมีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขาจริงๆ
อืม
อืมสำหรับคุณเบกกี้นะคะ
ใช่
เราอยากพัฒนาตัวเองเสมออยู่แล้วแล้วแบบว่า
อืม
อืม
คือตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงคือ เป็นคนที่ shy แล้วไม่พูดอะไรเลยแบบ introvert สุดๆคือแบบ
อืม
ตอนนี้คือเติบโตมา
<chuckles>
มากๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยตลอดเวลาแบบว่า
อืม
อยากคอยพัฒนาตัวเองแม้ว่าจะเจอบทบาทอะไรหรือความท้าทายอะไรก็จะบอกตัวเองว่าสู้นะเบคสู้นะเบคอีกนิดนึงฮึบฮึบฮึบแล้ว
อืม
แล้วพอทำได้จริงๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าเออ you ก็ทำได้นี่แบบว่าแม้ว่าจะเจออะไรก็ผ่านไปได้ค่ะ
อืม
อืมเห็นว่ารางวัลนี้ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเป็นของทุกๆคนที่
ใช่ใช่
ใช
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าคืออย่างที่หนูบอกว่าพอมันมีฟรีนมีเบกกี้แล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆของพวกเราอ่ะมันไม่ success เลยพี่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีแฟนคลับจริงๆแบบหนูหนูอยู่ทุกวันนี้ด้วยกันเพราะว่าแฟนคลับจริงๆใช่ถ้าสมมติว่าเราผลิตผลงานหรือว่าร้อนอะไรออกไปแล้วไม่มีคนเสพไม่มีคนดูก็ไม่มีค่าเลยค่ะใช่
ใช่ แฟนคลับใช่ค่ะ ไม่มีคนดู
อืม สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะฝากขอบคุณกำลังใจทุกๆอย่าง ทั้งที่อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วย อยากฝากอะไรไหมคะ
ใช่
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ฟรีนเบคกี้ตลอด แล้วก็ทั้งที่มาเชียร์เจ็บคอไหมคะ กินกินน้ำด้วยนะคะ
<laughs> เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ใช่เป็นห่วงค่ะ
ใช
เป็นห่วงเสม่อเลย บอกว่าอย่ากรีดเยอะนะคะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
เธอเราอายคน
<laughs>
ล้อเล่นรับรับรู้ถึงความรักเสมอค่ะ
อืม
ก็ทั้งที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยก็ เดี๋ยววันนี้จะไปอ่านแฮชแท็ก
ใช
ใช่ว่าแบบทุกค่นทุกคนเป็นยังไงบ้างดีใจมีความสุขมากๆไหมนะคะ กับวันนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกเนาะจนถึงวันนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วก็เติบโตไปด้วยกันไปเรื่อยๆใช่
ยังมี inter fan อีกเนาะที่ support เรา
ใช่
อ่ะเบกกี้
ด้วย
ค่ะ <laughs> ก็
inter fan ค่ะ Google แปลภาษาหน่อยค่ะ
ก็แป๊บนึงนะปรับภาษา <laughs> Um, I would like to say thank you so, so much um, from both Freen and I.
ได้ค่ะ อืม
We appreciate your support from the beginning to now. We, we know it's hard to follow us when you don't understand the language or you live so, so far. Um, okay, ป่ะ <laughs> Okay ใช่ไหม
อ่าโอเค
But um, we use the middle language called love, and um, we always appreciate everything you do. Like, no matter how big, how big or small, maybe you flying over or you sending us little
อืม
ครับ
mm, like little notes or anything, or little tweets, morning, good night, everything is,
อืม
is so, so sweet. And I, I'm someone who always tries to learn the language, so I can try to, we, we can try to communicate in uh, your language, and we can
yes อืม
อืม
talk more and everything. And yeah, so thank you, thank you so, so, so much, and hope we can meet one day นะคะ
อ่าสุดท้ายค่ะฝากผลงานเราหน่อย
ค่ะ อ่าก็อันดับแรกฝากปิ่นภักดิ์ก่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้เร็วๆนี้ที่แปลว่าพูดได้ปะนะอ๋อ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ที่แปลว่าเร็วๆนี้
<laughs> ยังพูดไม่ได้
<laughs> ที่แปลว่าเร็วๆนี้มากๆแบบเร็วๆนี้
ค่ะ
<laughs>
มากๆไม่กี่เอ้ยพูดไม่ได้หรอก
ไม่กี่อึดใจเนาะ
ไม่กี่อึดใจจริงๆใช่
อีกนิดนึง ใช่ค่ะ
ก็ฝากฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะซีรีส์ของพวกเราอนินปิ่นใช่ก็ period มามาดูซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยแล้วก็
ใช่ ใช่ก็ตั้งใจมากๆค่ะ
ใช่ความน่ารักของปิ่นปิ่นกับอนินด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากเอ่อ Uranus ด้วยนะคะ
ยูเรนัส
Uranus สองสามสองสี่ ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์เดือนหน้าแล้วนะคะ
ใช่
วันที่สี่
สี่กรกฎาคมค่ะในโรงภาพยนตร์ค่ะแล้วก็มีเอ่อแวม
อืม
อ่าเอาเลยฝากเลยเหรอ <laughs> ใช่ค่ะก็จะมีเอ่อ
ได้ฝากได้เลยค่ะ
Vamp Vamp the Series ด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็ไล
ไหนไหนไหน ไหนไหนปีนี้ก็เป็นแบบปีที่สองเนอะอยากให้แบบว่าขอบคุณกันและกันนิดนึง
ในไหนคะ ได้ หนูหนูขอฝากไรเดอร์ก่อนได้ไหมพี่จอย
อ่าได้ได้
ได้ <laughs> หนูขอฝากไรเดอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเดือนหน้าแล้วใช่ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่โอด้วยค่ะ นะคะนะคะ
ขอให้ขอบคุณกันละกันนิดนึงปีที่สองแล้ว
ขอบคุณกันละกัน อ๋อ อ่า ใช่เมื่อกี้เราก็คุยกันว่าเอ้ยเราลืมฝากบนเวทีแฮะ
ลืมขอบคุณเออใช่
แล้วก็เอ้ยไม่เป็นไรเราตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ใช่
ค่ะก็หนูก่อนเหรอ
ได้ได้ค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณพี่ฟรีนที่คอยเติบโตด้วยกัน
อืม
แม้ว่าวันไหนที่จะ ถ้าวันไหนหนูทำตัวไม่น่ารักหรือว่า ต้องเอ่อ make a mistake หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆคอยสอนคอยอะไรอย่างงี้ก็
อืม
appreciate มากๆนะคะ
อืมอืมค่ะ ก็พี่อยากจะขอบคุณเบคที่อยู่ข้างๆเสมอใช่แล้วก็ เป็นรอยยิ้มให้เสมอคืออย่างที่บอกว่าแบบบางทีพี่ก็อาจจะนิ่งอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่ยิ้มไม่อะไรแต่ก็เออก็เห็นรอยยิ้มหนูเสมอแหละแล้วก็เป็นเด็กเป็นเด็กแบบหน้าเปื้อนยิ้มอ่ะก็
อืม
อืม
เป็นเป็นยิ้ม
เพื่อนยิ้มหมายถึงว่าไม่ว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็จะยิ้มอ่ะไม่ไม่
ยิ้มตลอดเวลา
อ๋อ
เออประมาณนั้นใช่ก็อยู่เป็นความสดใสให้กับทุกคนนานๆแล้วก็ บางวันไม่สดใสก็ได้ไม่เป็นไรนะแบบชีวิตคนเรามันก็ประมาณนี้แหละพี่ก็เข้าใจใช่
อันนี้ก็ยิ้ม
ใช่แล้วก็บางบางทีก็ก็ก็รู้สึกอะไรอย่างนั้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะใช่ก็
อืม
อยู่ข้างๆเสมอไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ